ยินดีต้อนรับสู่ช่องหงส์แดงเดลี่ ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกข่าวสารของทีมรักอย่างลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเป็นข่าวการซื้อขายนักเตะ บทวิเคราะห์เกมการแข่งขัน ไฮไลท์สำคัญ ตารางคะแนนล่าสุด หรือเรื่องราวสุด exclusive จากถิ่นแอนฟิลด์ เราจะนำเสนอให้คุณได้รับชมแบบครบถ้วน เจาะลึกและรวดเร็ว เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของหงส์แดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะไม่พลาดข่าวสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน
สวัสดีครับแฟนหงส์แดง วันนี้มีข่าวใหญ่ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์เปิดตัวสุดปังที่แอนฟิลด์และดาร์วิน นูนเญซ เนื้อหอม อัล ฮิลัลล็อกเป้า ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับหงส์แดงเดลี่ ช่อง YouTube สำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรลิเวอร์พูล เราจะเจอกันทุกเย็นของวัน ก่อนอื่นกำลังใจสำหรับทีมงานครับ กรุณาช่วยกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เรายังมีกระแสข่าวมากมายตามเดิม ทั้งควันหลงเกมอุ่นเครื่องล่าสุด ที่ทีมเราเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในเกมอุ่นเครื่องล่าสุด แต่ว่าจะมีข่าวอะไรบ้างนั้นต้องรับชมให้จบคลิปนะครับ เราไปเริ่มที่ข่าวแรกเป็นการชื่นชมเจ้าหนุ่มโฟลเรียน เวียร์ตซ์แนวรุกคนใหม่ของทีมจากปากกุนซืออาร์เน่ สล็อตในเกมชนะแอตเลติกบิลเบาแล้วเจ้านายพูดอะไรกับผลงานของเขามั่ง ไปติดตามรับชมกันครับ การมาถึงของโฟลเรียน เวียร์ตซ์ดาวเตะตัวรุกคนใหม่ของลิเวอร์พูลสร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอลหงส์แดงได้ตั้งแต่เกมแรกที่แอนฟิลด์ในนัดอุ่นเครื่องที่พบกับแอตเลติกบิลเบาซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล สามต่อสอง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ ลงสนามในฐานะตัวจริง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ จนได้รับคำชื่นชมจากกุนซืออาร์เน่ สล็อตและแฟนบอลทั่วทั้งสนาม ในเกมอุ่นเครื่องที่แอนฟิลด์เวียร์ตซ์ได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพระดับโลกของเขาทันทีที่บอลเริ่มกลิ้ง เขาเคลื่อนที่อย่างว่องไว control บอลได้อย่างนุ่มนวล และจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ สร้างปัญหาให้แนวรับของแอตเลติกบิลเบาได้ตลอดทั้งครึ่งแรก โดยเฉพาะการเคลื่อนที่หาช่อง และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังให้คะแนนเวียร์ตซ์ถึง เจ็ดส่วนสิบ พร้อมยกย่องความเร็ว การควบคุมบอล และวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคม โดยเจ้าตัวเกือบจะยิงประตูได้ถึง สอง ครั้งในเกมนี้ แฟนบอลในแอนฟิลด์เองก็ไม่รอช้า แสดงความชื่นชอบต่อแข้งใหม่รายนี้ โดยเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง เมื่อเขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเวียร์ตซ์ได้ขโมยหัวใจของเดอะค็อปไปเรียบร้อยตั้งแต่เกมแรก หลังจบเกมอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลออกมาชื่นชมฟอร์มของเวียร์ตซ์อย่างเต็มที่ โดยเปรียบเทียบว่าเขาสามารถเติมเต็มช่องว่างด้านความคิดสร้างสรรค์ในเกมรุกที่ทีมขาดหายไป โดยเฉพาะเมื่อไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนสำคัญที่มักสร้างความแตกต่างด้วยการครอสและการมองเห็นช่องจ่ายบอล ฟลอเรียน เวียร์ตซ์มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากในพื้นที่สุดท้าย สล็อตกล่าว เราเสียความคิดสร้างสรรค์ไปเยอะเมื่อไม่มีเทรนต์โดยเฉพาะการครอสและการมองเห็นช่องวิ่งของเพื่อนร่วมทีม แต่ผมคิดว่าโฟลเองก็มีคุณสมบัตินั้น แม้ว่าจะเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างออกไป คำพูดของสล็อตแสดงให้เห็นว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่เพียงแต่เป็นนักเตะที่มีทักษะสูงเท่านั้น ยังสามารถปรับตัวเข้ากับปรัชญาการเล่นของลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง เวียร์ตซ์ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดของยุโรป การที่เขาสามารถปรับตัวและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ตั้งแต่เกมแรกที่แอนฟิลด์แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะเป็นกำลังหลักในแดนกลางของลิเวอร์พูล การเคลื่อนไหวที่ฉลาดฉลาด ความเร็ว และความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสทำให้เวียร์ตซ์ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการช่วยขับเคลื่อนเกมรุกของหงส์แดง โดยเฉพาะในยุคที่ทีมกำลังเปลี่ยนผ่าน ภายใต้การคุมทีมของสล็อต การเปิดตัวของเวียร์ตซ์ไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับตัวเขาเอง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงแฟนบอลว่าลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่ สล็อตจะยังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และสไตล์การเล่นที่ดุดัน ด้วยการผสมผสานระหว่างนักเตะดาวรุ่งอย่างเวียร์ตซ์และประสบการณ์ของผู้เล่นตัวหลัก ฤดูกาลนี้ของหงส์แดงน่าจะเต็มไปด้วยความหวังและความสำเร็จ แล้วคุณคิดว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะกลายเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ และเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของแอนฟิลด์ได้เหมือนที่เคยทำได้ที่เลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่า มาร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ร่วมกันครับ
ข่าวต่อไปน้องๆทีมงานหงส์แดงเดลี่ยังคงติดตามเรื่องอนาคตของดาร์วิน นูนเญซกองหน้าของทีม ที่ดูแล้วตอนนี้เขาน่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมเสียแล้ว แต่เอ๊ะ แล้วล่าสุดทีมไหนที่สนใจเขาไปร่วมทีมบ้าง ไปติดตามกันครับ สื่อต่างประเทศรายงานว่าดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลตกเป็นเป้าหมายหลักของอัลฮิลัลทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุดีอาระเบีย ที่พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าตัวดาวยิงรายนี้ไปเสริมแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้ ไม่เพียงแค่นั้น เอซีมิลานจากซีเรียอาและอัลนัสเซอร์อีกหนึ่งทีมจากซาอุก็จับจ้องสถานการณ์ของดาร์วิน นูนเญซอย่างใกล้ชิด งานนี้ลิเวอร์พูลจะรั้งตัวสตาร์ของพวกเขาไว้ได้หรือไม่ มาดูรายละเอียดกัน อัลฮิลัลทีมแชมป์ลีกซาอุดีอาระเบีย ประกาศชัดเจนว่าดาร์วิน นูนเญซคือเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพแนวรุกของพวกเขา หลังจากที่พลาดหวังคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนซึ่งย้ายไปอยู่กับกาลาตาซาราย รวมถึงอเล็กซานเดอร์อีซัก และเบนจามินเซสโก ที่ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่เข้าถึงยาก อัลฮิลาลจึงหันมาโฟกัสที่ดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีของลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัว โดยมีรายงานว่าพวกเขาเริ่มติดต่อกับลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังเร่งแผนการเจรจาเพื่อปิดดีลให้ได้โดยเร็ว จุดเด่นของอัลฮิลาลคือแพ็กเกจทางการเงินที่ยากจะปฏิเสธ ด้วยเม็ดเงินมหาศาลจากลีกซาอุดิอาระเบียทำให้พวกเขามีได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างเอซีมิลาน ที่แม้จะแสดงความสนใจในตัวดาร์วิน นูนิส แต่ดูเหมือนจะสู้ข้อเสนอของอัลฮิลาลไม่ไหว นอกจากนี้อัลนัสเซอร์ทีมคู่แข่งในลีกเดียวกัน ก็เคยพยายามท้าทามนูนเยสเมื่อช่วงต้นปี แต่สุดท้ายอัลฮิลาลกลายเป็นทีมที่เดินหน้าเต็มสูบในดีลนี้ ดาร์วิน นูนเยสย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร ประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งรวมส่วนเสริมแล้ว ถือเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร อย่างไรก็ตามผลงานของเขาในถิ่นแอนฟิลด์กลับไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่คาดหวัง ฤดูกาลที่แล้วนูนเยสลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ แต่ยิงได้เพียง เจ็ด ประตู และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ แปด นัดเท่านั้น ด้วยสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของอาร์เนอร์สล็อตได้อย่างถาวรทำให้เริ่มมีคำถามถึงอนาคตของดาร์วิน นูนเยสกับลิเวอร์พูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข้อเสนอมหาศาลจากอัลฮิลาลเข้ามา ซึ่งอาจเป็นโอกาสให้ทั้งสโมสรและตัวนักเตะได้พิจารณาทางเลือกใหม่ ตามรายงานระบุว่าซิโมเน่ อินซากี้กุนซือของอัลฮิลัน มองว่านูนเยสคือจิ๊กซอว์ที่ลงตัวสำหรับระบบการเล่นของทีม ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ความเร็ว และความสามารถในการจบสกอร์ แม้จะไม่คงเส้นคงวาในบางครั้งทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการบุกตะลุยในลีกซาอุดิอาระเบีย นอกจากนี้มีข่าวว่านูนเยสเองก็พร้อมเปิดใจรับฟังข้อเสนอจากอัลฮิลัน หากการเจรจาคืบหน้า ซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเขา ถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากอัลฮิลัน แต่การเคลื่อนไหวของทีมจากซาอุได้เริ่มต้นแล้ว คำถามสำคัญคือลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยนักเตะที่พวกเขาลงทุนไปด้วยเม็ดเงินมหาศาลหรือไม่ และหากนูนเยสย้ายออกไปจริง ทีมหงส์แดงจะหาใครมาแทนที่ในแนวรุก หรือบางทีนี่อาจเป็นโอกาสให้สล็อตปรับทีม และนำเงินไปลงทุนกับเป้าหมายใหม่ แล้วคุณคิดเห็นอย่างไร ดาร์วิน นูนเยสควรอยู่ต่อหรือย้ายไปอัลฮิลัน เขาจะสามารถเค้นฟอร์มเก่งที่ลิเวอร์พูลได้หรือไม่ หรือการย้ายไปซาอุดีอาระเบียจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เหมาะสมกว่า อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มากันเยอะๆนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของอูโก เอกิติเก้กองหน้าตัวใหม่ถอดด้ามของลิเวอร์พูลหลังจากที่มีโอกาสในเกมอุ่นเครื่องไปบ้างแล้ว และเขาก็เริ่มฉายแววเด่น จนสื่อคาดการณ์ว่าเขาจะเป็นเพชรเม็ดงามในถิ่นแอนฟิลด์ในไม่ช้า แล้วใครคือผู้การันตีความสามารถของเขาเราไปรับชมกันครับ
การมาถึงของอูโกเอกิติเก้ที่ลิเวอร์พูลกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามอง นักเตะดาวรุ่งที่ย้ายจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัวสุดอลังการเกิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเมื่อเดือนที่แล้ว ได้จุดกระแสความตื่นเต้นในหมู่เพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชของหงส์แดง แม้ว่าเขาจะเพิ่งลงเล่นเพียงไม่กี่นาทีในเกมอุ่นเครื่องให้ลิเวอร์พูล แต่ฟอร์มของเขาก็ทำให้ทุกคนต้องทึ่ง จากรายงานของแกรแฮมเบลลี่ นักข่าวชื่อดังจาก ที บี อาร์ ฟุตบอล เผยว่าอูโกเอกิติเก้ไม่ได้เพียงแค่เข้ามาเป็นนักเตะใหม่ แต่เขากลับกลายเป็นเหมือนสมาชิกที่อยู่กับทีมมาหลายปีแล้ว ผมได้ยินมาว่าเอกิติเก้ปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีมาก เหมือนกับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมมาหลายปีแล้ว เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในหลาย ๆ ด้าน เบลลี่กล่าว เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลต่างประหลาดใจกับความสามารถของเขาในการซ้อม แม้มันจะไม่มีใครสงสัยในพรสวรรค์ของเขา แต่หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าเขาจะเก่งกาจขนาดนี้ โค้ชของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอาร์เน่ สล็อตกุนซือคนใหม่ ต่างก็ปลื้มปิติกับผลงานของอูโกเอกิติเก้อย่างมาก สิ่งที่ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้น คือบทสนทนาระหว่างอูโกเอกิติเก้และสล็อตซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาที่แอนฟิลด์ อูโกเอกิติเก้เปิดใจว่า เราคุยกันครั้งแรกได้ดีมาก โค้ชเป็นคนธรรมดามาก เราคุยกันได้ไม่เฉพาะเรื่องฟุตบอล แต่ทุกเรื่องเลย ผมรู้สึกว่าเขาน่าสนใจมาก และผมดีใจที่ได้เห็นสิ่งที่ผมสามารถทำได้กับเขา เพราะผมคิดว่าเขาเป็นคนดีมาก และผมยังสามารถพัฒนาและก้าวหน้าไปกับเขาได้ด้วย คำพูดนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างนักเตะและโค้ชซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการพาลิเวอร์พูลกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ ในขณะที่อูโกเอกิติเก้กำลังสร้างความประทับใจในแอนฟิลด์ข่าวลือเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าจากนิวคาสเซิลก็ยังเป็นที่พูดถึงในวงการฟุตบอล แม้ว่าจะมีการคาดเดาว่าลิเวอร์พูลอาจมีความสนใจคว้าตัวอีซักมา แต่การมาถึงของอูโกเอกิติเก้ดูเหมือนจะทำให้หงส์แดงมีตัวเลือกในแนวรุกที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว คำถามคือลิเวอร์พูลจำเป็นต้องคว้าตัวอีซักเพิ่มหรือไม่ หรืออูโกเอกิติเก้จะกลายเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีม ด้วยความสามารถที่โดดเด่นและการปรับตัวที่รวดเร็ว อิกิติเก้กำลังพิสูจน์ว่าเขาคือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับลิเวอร์พูล แฟนบอลหงส์แดงต่างตั้งตารอที่จะเห็นเขาในเกมพรีเมียร์ลีก และหวังว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับนักเตะรายนี้ คุณคิดว่าอูโกเอกิติเก้จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของลิเวอร์พูลได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลควรเดินหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซัก หรือมุ่งเน้นพัฒนาอูโกเอกิติเก้ต่อไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ และที่สำคัญช่วยกดไลค์ แชร์ และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นของสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ